Birds of Prey คือภาพยนตร์ภาคแยกของตัวละครยอดนิยมอย่างฮาร์ลีควินในจักรวาล ดี ซี อี ยู ณช่วงเวลานั้นที่ถือว่ามีความน่าสนใจในการนำเสนอเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากเนื้อเรื่องจะมีการพาผู้ชมไปสำรวจโลกอาชญากรรมในมุมมองอื่นๆของเมืองกอตแทมแล้ว โทนของภาพยนตร์ก็ยังมีความเป็น comedy แบบชัดเจนสุดๆ ซึ่งมันต่างจากงานของ ดี ซี เรื่องอื่นๆในเวลานั้นอีกด้วย นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์ Birds of Prey ปี สองพันยี่สิบ จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ชื่อไฮยีน่า แน่นอนว่าไฮยีน่าที่ฮาร์ลีควินเอามาเลี้ยงนั้น ก็จะมีชื่อว่าบรูซ ซึ่งก็จะเป็นการตั้งชื่อเพื่อล้อเลียนบรูซเวนหรือแบทแมน แต่นี่ก็จะถือว่าเป็นการดัดแปลงเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงของเธอใน comic ให้แตกต่างจากเดิมพอสมควรเลย เพราะจริงๆแล้ว เธอจะเลี้ยงไฮยีน่าสองตัว ชื่อบัตและลู ซึ่งมีนิสัยโหดร้าย และไปไหนมาไหนกับเธอบ่อยๆ เวลาที่เธอออกไปก่อเรื่องต่างๆ
Tree? Does Brucey want a tree?
กัปตันบูมเมอแรง ในฉากที่ฮาร์ลีควินบุกไปยังสถานีตำรวจ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่เธอชี้ไปที่ป้ายประกาศจับของจอร์จ ดิกเกอร์ ฮักเนส หรือกัปตันบูมเมอแรง แล้วบอกว่าเธอรู้จักกับผู้ชายคนนี้ ซึ่งนี่ก็คืออดีตหนึ่งในสมาชิกทีม Suicide Squad ของเธอ ที่เคยร่วมงานกันมาก่อน แถมพวกเขาก็ยังซี้กันมากที่สุดในทีม เหมือนกับที่ฮาร์ลีควินสนิทกับเดดช็อตอีกด้วย ซึ่งจากป้ายประกาศจับนั้นก็น่าจะพอบอกได้ว่ากัปตันบูมเมอแรงอาจจะกำลังอยู่ในช่วงหลบหนี และอาจจะถูกจับกลับมาในช่วงเวลาต่อไป ดอนกาลันเต สเตฟานโน กาลันเต หรือดอนกาลันเต ซึ่งเป็นคนฆ่าล้างครอบครัวเบอร์ติเนลลิสของเฮเลนา แม้ว่าในภาพยนตร์เขาจะปรากฏตัวออกมาเพียงไม่มากนัก แต่ใน comic เขาจะถือว่าเป็นหนึ่งใน ห้า กลุ่มมาเฟียของกอตแทม ที่ประกอบกันเป็นกลุ่มลาโคซานอสตรา ซึ่งจะมีอัลเฟรโด เบอร์ติเนลลีเป็นผู้นำรวมอยู่ด้วย และทุกคนนั้นล้วนมีอิทธิพลในระดับที่สูงมากๆทั้งหมด สังหารหมู่ตำรวจจริงๆ แล้วฮาร์ลีควินจะถือว่าเป็นหนึ่งในผู้บรรยายที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุดซึ่งโด่งดังมากๆในจักรวาล ดี ซี จากทุกแพลตฟอร์ม เพราะเธอขึ้นชื่อว่าชอบพูดโกหก และโป้ปดอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้จึงมีทฤษฎีของแฟนๆ ที่เดากันว่าปืนยิงลูกบอลที่ฮาร์ลีควินใช้ในฉากสถานีตำรวจ จริงๆ แล้วปืนนั้นมันจะเป็นปืนที่มีกระสุนจริง และกระดาษโปรยในฉากนี้ทั้งหมดก็คือเลือด ซึ่งการที่เธอเล่าออกมาแบบในภาพยนตร์ก็อาจจะเป็นเพราะเธอไม่สามารถจัดการกับความรู้สึกผิดจากการสังหารหมู่ได้ เนื่องจากฮาร์ลีควินมองว่าตัวเองแค่ทำร้ายเจ้าหน้าที่มากกว่าที่จะฆ่าพวกเขา อ้างอิงถึงจุดกำเนิดฮาร์ลีควิน ฉากในห้องของมอนโทยา มันจะมีจังหวะหนึ่งที่เธอได้รับข้อความจากแบล็คแคนารีก่อนจะมีผู้หญิงคนหนึ่งในชุดตัวตลก ปรากฏในทีวีบนตู้ของเธอ โดยนี่จะเป็นฉากหนึ่งใน Days of Our Life ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และนักแสดงที่สวมชุดนั้นก็คืออาลีน ซอกินอาลีน ที่ไม่เพียงเป็นผู้พากย์เสียงต้นฉบับของฮาร์ลีควินใน Batman The Animated Series ปี หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่ฉากนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวละครของฮาร์ลีควินอีกด้วย ซึ่งนี่จะเป็นฉากหนึ่งทำให้พอลดีนีนักเขียนบทและผู้สร้างการ์ตูนชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นเพื่อนกับอาลีนที่ได้เห็นฉากนั้นในวันหนึ่งเมื่อเขาป่วยอยู่ที่บ้าน ได้รับแรงบันดาลใจให้สร้างตัวละครนี้ โดยคำนึงถึงเสียงของอาลีนและชุดตัวตลกแบบนี้ขึ้นมา ฉากเล่นโรลเลอร์สเก็ต ในฉากที่ฮาร์ลีควินเข้าไปเล่นโรลเลอร์สเก็ตนั้น นอกจากมันจะถูกยกมาจาก comic ฮาร์ลีควินในปี สองพันสิบสาม โดยตรงแล้ว เธอก็จะยังมีหมายเลข เก้าสิบสอง ซึ่งอ้างอิงถึงปีที่เธอเปิดตัวใน Batman The Animated Series เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ติดอยู่ที่ตัวด้วย ตัวเลือกศัตรูตัวแรก ก่อนที่ Black Mask จะถูกตั้งให้เป็นวายร้ายหลักของเรื่องนั้น เดิมที The Penguin ก็จะถูกเซตให้เป็นศัตรูหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ถูกยกเลิกไป เนื่องจากมีการแจ้งออกมาจากทีมสร้างภาพยนตร์ของ ดี ซี อีก Project ว่าจะมีการปรากฏตัวของ Penguin ใน The Batman ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งนำแสดงโดยโคลิน ฟาเรล และเป็นจักรวาลแยกออกไปแบบพอดี แซนด์วิชไข่ ฉากแซนด์วิชไข่สุดน่ากิน ซึ่งเป็นของที่กว่าฮาร์ลีควินจะได้ทาน ก็ปาไปในตอนท้ายเรื่องนั้น แต่เดิมสูตรของมันก็จะเป็นการใช้ไข่ไก่เป็นส่วนผสม ตามที่ทีมงานตกลงกับทางเจ้าของสูตร แล้วร้านที่เข้ามาทำงานในกองถ่ายแล้ว แต่เนื่องจากมาโก้ ร็อบบี้แพ้ไข่ขาวของไข่ไก่ เพราะมันจะทำให้เธอมีอาการไมเกรน ฝ่ายผลิตจึงต้องเปลี่ยนเป็นไข่เป็ดมาใช้แทนในฉาก และปรับสูตรในตอนถ่ายทำ ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับอาหารชนิดนี้ เพราะในชีวิตจริงแซนด์วิชไข่ที่ใช้ไข่เป็ดในการทำแทบจะหากินได้ยากสุดๆบนท้องถนนของอเมริกา False Face Society ในฉากที่บ้านของ Black Mask เราจะเห็นได้ชัดๆเลยว่าเขาจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการสะสมหน้ากากและหัวมนุษย์ ก่อนจะเอาหน้ากากมาสวม ตอนที่บุกไปยังสวนสนุกร้างตอนถ่ายเรื่องจริงๆ ซึ่งนอกจากหน้ากากกะโหลกจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครนี้แล้วนั้น การสะสมของเหล่านี้ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงสถานะของเขาใน comic ที่ Black Mask มีส่วนร่วมกับกลุ่ม False Face Society หรืออาชญากรที่สวมหน้ากากสยองสยองในการทำงาน ซึ่งชื่อนั้นจะถูกตั้งออกมาตามสมาคมแพทย์ของเฮาเดโนซนีที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการรักษาทางความเชื่อและสมาชิกนั้นจะต้องสวมหน้ากากไม้อยู่ตลอด มาริลีน มอนโร ในฉากที่ฮาร์ลีควีนถูกแบล็กมาสจับไปเค้นความลับ เธอจะเริ่มมีอาการประสาทหลอน และจินตนาการว่าตัวเองเป็นลอเรไลตัวละครของมาริลีน มอนโร ในเพลงเต้นรำอันเป็นเอกลักษณ์จากภาพยนตร์ Gentlemen Prefer Blondes ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นหนึ่งในเพลงภาพจำของนักแสดงสาวคนนี้ที่โด่งดังไม่แพ้กับภาพจำอื่นๆเลย
Kiss may be grand, but it won't pay the rental on your humble.
เหตุผลที่วิกเตอร์ชาร์ลส์มาทำงานให้กับ Black Mask เราจะเห็นได้ว่านักฆ่าโรคจิตอย่างวิกเตอร์ชาร์ลส์จะเลือกมาทำงานให้กับ Black Mask หรือโรมันซิโอเนสที่โรคจิตพอๆกัน ทางทางที่เนื้อหาจากหลายๆสื่อ มักจะนำเสนอวิกเตอร์ชาร์ลส์ให้เป็นคนที่ทำงานเดี่ยวๆมากกว่า ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้ก็จะเป็นการอ้างอิงมาจาก comic Batman Street of Gotham Volume วัน Hush Money ที่โรมันซิโอเนสตัดสินใจอุปถัมภ์พาวิกเตอร์ชาร์ลส์มาดูแลเป็นกรณีพิเศษ จนทั้งสองตกลงที่จะร่วมมือกัน หลังจากที่โรมันถูกตัวละครชื่อไฟเออร์ฟลายตามล่า Fuck Family ในภาพยนตร์ตัวละคร Black Mask ก็มักจะโวยวายออกมาเป็นคำว่า Fuck Family อยู่ตลอดเวลา แถมยังมีฉากที่เขาจับครอบครัวครอบครัวหนึ่งไปห้อยหัว แล้วสั่งให้วิกเตอร์ชาร์สลอกหนังหน้าของเหยื่อออกมาด้วย ซึ่งพฤติกรรมการต่อต้านครอบครัวของเขา ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงเนื้อหาใน comic ที่เขาเกลียดชังพ่อแม่ของตัวเองมากๆ จนไปเอาไม้จากโลงศพของพ่อมาทำหน้ากากให้กับตัวเองอีกด้วย Janus Corporation บริษัท Janus Corporation ที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์เรื่องนี้ และยังเคยปรากฏออกมาใน Justice League มาก่อน ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงธุรกิจของโรมันซิโอเนสที่เขานั้นเป็นเจ้าของบริษัทชื่อ Janus Cosmetics ซึ่งเป็นธุรกิจที่คานอำนาจกับ Wayne Enterprise ในกอตแทม แถม S Chemical ที่ฮาร์ลีควินไปทิ้งระเบิดในตอนต้นเรื่อง เพราะไม่อยากจดจำสถานที่ที่ใช้สร้างเธอกับโจ๊กเกอร์ออกมา ก็ยังเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ Janus Corporation ดูแลด้วย ตะวันออก ในฉากหนึ่งของเรื่องมันจะมีจังหวะที่ฮาร์ลีควินแสดงความคิดเห็นว่าเธอรู้จักฝั่งตะวันออกของกอตแทมดีกว่าใครๆ ซึ่งในฝั่งนั้นของเมืองกอตแทมก็จะเป็นสถานที่ที่เกิดเรื่องราวสำคัญเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรมโทมัสและมาเธอร์เวนและเป็นพื้นที่ที่โจ๊กเกอร์ไม่ค่อยเคลื่อนไหวในการก่ออาชญากรรม ฝั่งตะวันออกจึงดูเหมาะมากๆที่ฮาร์ลีควินจะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ครั้งสุดท้ายที่รอยสัก Rotten ปรากฏออกมาในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ตัวฮาร์ลีควินมีรอยสักที่เขียนคำว่า Rotten ปรากฏออกมาบนหน้า เนื่องจากในผลงานเรื่องต่อไปที่เธอจะไปปรากฏตัวอย่าง The Suicide Squad ของเจมส์กันรอยสักนี้ก็จะถูกลบออกไป เนื่องจากในบางมุมมันดูหยาบคาย และดูไม่ให้เกียรติตัวละครที่เป็นเพศหญิงเกินไป ตัวละคร แอล จี บี ที คิว การที่เรเน่มอนโทยายอมรับว่าเธอนั้นเป็น แอล จี บี ที คิว ในภาพยนตร์เรื่องนี้ หลังจากที่เธอเคยคบกับตัวละครเอเลนยีมาก่อน นี่ก็จะเป็นการนำเสนอการมีอยู่ของตัวละครที่มีสถานะเป็น แอล จี บี ที คิว ออกมาชัดๆเป็นครั้งแรก และมันก็ยังเป็นการอ้างอิงไปถึง comic ที่เรเน่มอนโทยาเคยออกเดทกับแบทวูแมนและเคทเคนมาแล้วด้วย ชุดของ Black Canary ในการปรากฏตัวมาครั้งแรกของ Black Canary ในไนท์คลับ ซึ่งเธอทำงานเป็นนักร้องอยู่นั้น เธอจะสวมชุดแบบตะข่ายเอาไว้ โดยนี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงชุดดั้งเดิมใน comic ของเธอ ที่มักจะมีลายตะข่ายเป็นส่วนประกอบอยู่เสมอ
Without a woman or a girl.
Harley's Holiday ชุดที่ฮาร์ลีควินสวมไปยังสถานีตำรวจเพื่อปลอมตัวในตอนแรก อย่างการสวมหมวกและแว่นเพื่อปกปิดใบหน้า ก็จะเป็นชุดที่มาจาก comic หัวเรื่อง Harley's Holiday ที่จะเล่าเรื่องราววันหยุดของตัวละครนี้ ซึ่งต้องปรับอารมณ์ไปเจอกับเรื่องราววุ่นๆ แต่อาจจะไม่ได้ตึงเครียดมากนัก costume ที่ถูกต้องในช่วงท้ายเรื่องที่สมาชิก Birds of Prey ซึ่งไม่มีฮาร์ลีควินนั้นรวมตัวกันครบ และออกไปต่อสู้ด้วยกันครั้งแรก นับตั้งแต่เอาชนะ Black Mask ลงไปได้ มันก็จะมีตัวละครบางตัวที่ได้สวมชุดแบบใน comic ที่มีรายละเอียดตรงกัน ไม่ว่าจะเป็น Dinah Lance หรือ Black Canary ที่ได้สวมชุดหนังซึ่งเป็น signature ของเธอ ส่วน Helena Klein หรือ Huntress ก็จะได้สวมชุดสีม่วงพร้อมกับหน้ากากแบบใน comic Exxon Valdez รถบรรทุกน้ำมันที่ฮาร์ลีควินใช้ระเบิด S Chemicals ก็จะมีคำว่า Exxon Valdez เขียนอยู่ข้างๆ ซึ่งนี่จะอ้างอิงไปถึงเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลของ Exxon Valdez ที่เกิดขึ้นใน阿拉สกาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกณเวลานั้น เนื่องจากมีสัตว์ทะเลและผู้เสียชีวิตจำนวนมาก แถมยังส่งผลร้ายต่อธรรมชาติแบบชัดเจนมากที่สุดครั้งหนึ่ง
The joke's on you.
เบียร์ทีมดีนี ในช่วงที่ฮาร์ลีควินเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่มาของเธอ เธอจะเล่าว่าพ่อของเธอนั้นนำเธอไปแลกกับเบียร์หนึ่งลัง โดยเบียร์นั้นจะเป็นเบียร์ที่มีชื่อว่าทีมดีนี ซึ่งชื่อนี้จะเป็นการอ้างอิงไปถึงบรูซ ทิม และพอลดีนี สองผู้สร้างฮาร์ลีควินนั่นเอง ความถนัดในการต่อสู้ระยะประชิด หากเราสังเกตดีๆ เราจะพบได้ว่าตัวละครหลักแต่ละคนในภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีสไตล์การต่อสู้ระยะประชิดที่แตกต่างกันออกไป โดยฮาร์ลีควินจะถนัดใช้ยิมนาสติก ฮันเทรสจะถนัดใช้การทุ่ม แบล็คแคนารีจะถนัดการเตะ ส่วนมอนโทยาจะถนัดการต่อย ไม่เถียง ในฉากที่แคสซานดราเคนอยู่ในสถานีตำรวจ มอนโทยาจะหยอกล้อกับเธอ แต่เธอจะไม่เถียงมอนโทยา จนมอนโทยาต้องถามออกมา และแม้ว่ามันจะเป็นประโยคคำถามเรียบๆที่สอดคล้องกับสถานการณ์ แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นการอ้างอิงไปถึง comic ที่แคสซานดราเคนได้รับการฝึกสอนโดยพ่อเลี้ยง ให้พูดน้อยๆ และใช้ภาษากายในการแสดงออกมากกว่า ในการฝึกเป็นนักสู้ที่มีทักษะสูงของเธอ หรือจะเป็นบางเส้นเรื่องที่ในตอนแรกเธอเลือกที่จะไม่พูดด้วยปมอะไรบางอย่าง ก่อนที่เธอจะกลายไปเป็นแบทเกิร์ลในเวลาต่อมา
Thought by now you'd figure out how not to get caught. What, no comeback?
เกือบได้เป็นฮาร์ลีควิน ก่อนที่จะมารับบทเป็นฮันเทรส แมรี่ อลิซาเบธ วินสตีดก็จะเคยได้รับการพิจารณาให้มารับบทฮาร์ลีควินแล้วใน Suicide Squad ปี สองพันสิบหก และนอกจากนั้นนี่ก็จะเป็นครั้งที่สองที่เธอได้เล่นเป็นตัวละครจาก comic โดยก่อนหน้านี้เธอจะเคยรับบท ราโมนา ฟลาเวอร์ ในภาพยนตร์ปี สองพันสิบ อย่าง Scott Pilgrim versus The World กว่าจะได้เล่นภาพยนตร์ที่สร้างจาก comic แม้ว่ายวนแม็กเกรเกอร์จะเคยได้รับการพิจารณาให้รับบทต่างๆมากมายจาก comic ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รวมไปถึงบทบาทหลักใน Batman Forever ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Batman Begins ปี สองพันห้า Ant-Man ปี สองพันสิบห้า และ Doctor Strange ปี สองพันสิบหก แต่สุดท้ายนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ยวนแม็กเกรเกอร์ได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์ที่มีการสร้างจาก comic Leon The Professional ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ผู้กำกับเคที่ยาจะเคยได้ออกมาเปิดเผยว่าในฉากที่ฮาร์ลีควินเดินกับแคสซานดรา เธอจะตั้งใจวางองค์ประกอบให้เหมือนกับในภาพยนตร์เรื่อง Leon The Professional ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แถมในตอนจบของเรื่องการที่ Black Mask ตายด้วยการโดนระเบิดยัดเข้าไป หลังจากแคสซานดราถอดสลักออกมาแล้ว มันก็ยังคล้ายกับฉากที่แกรี่โอแมนซึ่งรับบทเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวเสียชีวิตด้วย โอเคก็จบไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ Birds of Prey ปี สองพันยี่สิบ ที่ต้องบอกเลยว่านี่เป็นผลงานจากทาง ดี ซี ที่มีความแปลกในการนำเสนอไอเดีย และแตกต่างมากที่สุดเรื่องหนึ่ง กับการเลือกโฟกัสไปที่เนื้อหาของฮาร์ลีควีนและสมาชิกในทีมชั่วคราวแบบจัดเต็ม จนเกิดเป็นกลิ่นอายใหม่ๆของจักรวาลแม้ว่าในภายหลังภาพยนตร์จะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้ และตัวละครหลายๆตัวก็ไม่น่าจะกลับมาในภาคต่อแล้วก็ตาม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Birds of Prey ปี สองพันยี่สิบ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ